โต้รุ่งหัวหินอยู่
โอ
มันจะมีโจ๊กใช่ป่ะโจ๊กเจ้าหนึ่งอ่ะที่อร่อยฉลามที่
้ย
ดังมากๆในหัวหินอ่ะ ที่ขายถึงเช้าเลยอ่ะ
ของกินเยอะแยะ
ใช
อยากไป่เที่ยวทะเลหัวหินน่ะ
ผมก็เพิ่งไปนอนมานะพี่นิกิเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ไม่เห็นลงคลิปเลยเธออะเที่ยวเราก็ไม่เผื่อแผ่คนอื่น อยากดูวิวทะเล
ไม่มันผิดคอน
อะไรที่กี่
มันคอนผิด concept ผมพี่ตาไอพี่นิกิ
ฉันก็ไม่ได้ให้ถ่ายซิกแพคนี่คะฉันก็ให้ถ่ายแค่วิวทะเล
อู้
เอาถ่ายมาเหรอ
ไอ้นี่อยู่ตรง
ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยผม
หินเหล็กไฟป่ะ
อันนี้ไม่คุ้น
ใช่ป่ะฉลาม
อามารีครับ
โรงแรมอะไรอ่ะ
อมรีโอ้โห
อ๋อ อมรี
อามารีมันอยู่ตรงชิคาด้าครับ
กิ
ฮะ
แล้วก็อะไรนะ
สวยทะเลหัวหินนิกิ
มาริออตหัวหิน
รอบ
ชอบ
สวยมาก
ล่าสุด รอบที่แล้วผมนอนอะไรนะ
ตกลงเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เมื่อก่อนมาริออตน่ะดังมากๆเลยในหัวหินน่ะอยู่ในตัวเมืองด้วยใกล้
ชอบชอบทะเลหัวหิน มีอีกไหมเอาทะเลเอาวิวทะเล เออเนี่ยถ้าดูทะเลมีกำลังใจทำงานหน่อยสดชื่นหน่อย
อ๋อวิวอะไรมั้ย
ๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี่ไงทะเลมองไปสุดสายตาสิ
ไม่ต้องเอาเล็บขบหลุดมาอีกนะ <laughs> ระวังภาพหลุดอีกคนนะ
อ๋อรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนอนผมนอนฮิลตันมั้งใช่
ตอนนี้
ฮิลตันโหมัน
มีโรงแรมอะไรใหม่ๆปะ
โหชั้นไหนฉลาม
โอ้โหมีตุ๊กตาตัวเองไปด้วย
ใช่ไหม
นี่โค้ดเล็กทำให้ตอน
เอออยากตุ๊กตาสวยใช่
ไปขายของใช่
ดูน่ารักเกินตัวจริงไป
อุ้ยโค้ดบอกตุ๊กตาสวยตกคำว่าพี่สิพี่ตุ๊กตาสวยโค้ด
อ้าว
ชามหนึ่ง
อะไรนะ
วันนั้นก็คุยกันเรื่องก๋วยจั๊บผมก็เลยแบบไปกินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บน่ากินมาก
ที่ไหน
ดูนิกกี้
โอ้อันนี้สูตรโบราณอันนี้อร่อย
ใช่
น้ำดำ แต่นิกิไม่กินเครื่องใน
อาร์ต
กินแต่หมูกรอบ
พี่ก็เหมือนกัน
อยากไปอยุธยาจังเลยช่วงนี้
ไหน อุ้ยอยุธยา
กิน
อโยธยา
มันจะมีร้านข้างๆมันเป็นร้านข้าวต้มพี่ตา
อยุธยา
อร่อยดีแล้วก็
ต้องสายไหม โรตีสายไหม
มันเป็นร้านข้าวต้มปากหมาอะพี่ตาไม่มีเมนูนะสั่งสั่งเอา อยากกินอะไรก็สั่ง
เอาเหรอ
ไม่มีเมนูให้นะ
อยากกินอะไรก็สั่งเออดีอ่ะ
อ้าวแล้วเราสั่งอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ข้าวต้มแบบ
ก็เราสั่งแล้วก็สั่งไปแหละครับมีไม่มีเดี๋ยวเขาบอกไม่มีเอง
ข้าวอ่ะ หมายถึงไม่ใช่ข้าวต้มทรงเครื่องใช่ไหมสั่งเป็นกับข้าวแล้วก็ข้าวต้ม
แต่ไม่มีเมนูนะพี่ตา เป็นกับข้าวกินข้าวต้มใช่
ข้าวต้มกุ้ยเขาเรียกข้าวต้มกุ้ย
คนก็เยอะอยู่นะ
พี่ถามดิฉลามไปอยุธยาไปทำไม
ผมเหรอ ผมไปไหว้พระไงพี่ตา พี่ตาต้องการให้ผมไปทำไม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอยุธยา
เดี๋ยวนะพี่ตา
ไปใส่ชุดไทยมั้งถ่ายรูป
เดี๋ยวนะพี่ตา
พี่ตาจะเล่นมุกอะไรวะ
ไม่พี่ตาเขาจะ
ฉลามไปอยุธยาขับรถไปอยุธยาไปทำไมอ่ะ
อ๋อมีรูป ปิดตาอยู่ไม่ได้ดู
แหมเราก็ไปไหว้พงไหว้พระมั่ง
อุ้ย ฉลาม เอ็ดไปนะ ไม่บอกใครโก๊ตรู้กันสองคนนะห้ามบอกนิกิ
เมื่อกี้ปิดตาพัก ไอ้นี่อยู่อ่านพี่อ่านคอมเมนต์ใครเข้ามา อ่ะ พี่ตุ๊กตาเงียบนี้ไม่กล่องแน่เลยโธ่ลึกกี้รู้ทันนะเดี๋ยว <laughs> จริงด้วย ไอ้ตุ๊กตา หลายกาด กี่นาทีโอ๊ยตาเบลอปิดตาแล้วตาเบลอ
ฉลามไว้2 นาทีของฉลามน่ะ
จอเล็กมองไม่เห็น อ๋ออีก1 นาทีโอเค เออต้องวิวอย่างงี้สิ ค่อยสดชื่นหน่อย
อุ้ยดูคลื่นดิโอ้โหสวยอ่ะ
น้ำเต็มมากเลยอะ หัวหินใช่ไหมร้านอะไรเนี่ยวิวสวย
ใช่ใช่ครับ
จำชื่อร้านได้ปะเดี๋ยวจด
รียองฮิ
อันนี้หัวหินครับหัวหินครับ
ร้านอะไรอ่ะ
เอาหัวหินเหรอ
จำไม่ได้ครับมัน
เออมีปัญหา
ตรงนี้อยู่
มันไปหลายร้าน
เดียวกับพี่อะจำชื่อร้านไม่ได้
ทางฝั่งเอ ขายตะเกียบป่ะ
<laughs> เป็นคนที่ไปเที่ยวไหนแล้วชอบจำชื่อสถานที่ไม่ได้อ่ะ
อุ้ยฉลาม
ไม่ผมไปเยอะ